สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูลูกน้ำนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของสมบัติของสสารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมตอบคำถามนะคะ แล้วก็สรุปผลพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนความจำกันหน่อยนะคะนักเรียน จากคลิปครั้งที่แล้วนะคะ เรายังเรียนในเรื่องของสสาร ซึ่งสสารนะคะคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราต้องการที่อยู่และสัมผัสได้ มองเห็นหรือมองไม่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสสาร และสสารก็มีอยู่ด้วยกันสามสถานะ สถานะที่หนึ่งก็คือสถานะของแข็ง ยกตัวอย่างเช่น เหล็ก ยางรถยนต์ถ่านไฟฉาย หนังสือ ไม้ สถานะที่สองคือสถานะของเหลว เช่น นม น้ำ น้ำผึ้ง น้ำหวาน แม้กระทั่งเหงื่อของเราก็เป็นสสารนะจ๊ะนักเรียน และสถานะสุดท้ายก็คือสถานะแก๊ส ยกตัวอย่างเช่น แก๊สออกซิเจน และไอน้ำนั่นเอง และในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนในเรื่องของสมบัติของสสาร และในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนในเรื่องของสมบัติของสสารกัน ซึ่งสมบัติของสสารนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสถานะ เรามาเริ่มเรียนกันที่สมบัติของของแข็งกันก่อนดีกว่าค่ะนักเรียน สมบัติของของแข็งก็คือสารที่มีรูปร่างและปริมาตรคงที่ในสภาวะอุณหภูมิปกติ ย้ำนะคะนักเรียนต้องอยู่ในสภาวะปกติเท่านั้นนะคะ โมเลกุลของของแข็งจะยึดติดกันเหนียวแน่น เป็นรูปโครงสร้างคงรูปร่างนั่นเองค่ะ จากภาพขวามือของนักเรียนนะคะ นี่คือแบบจำลองอนุภาคของของแข็ง นักเรียนจะเห็นได้ว่าอนุภาคของของแข็งนั้นเรียงชิดติดกันหนาแน่น เป็นระเบียบ มีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคดีที่สุด และมีความแข็งมาก จึงสามารถรักษารูปร่าง และโครงสร้างของตัวเองไว้ได้ดี แม้กระทั่งปริมาตรจะไม่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ ซึ่งก็หมายความว่าอนุภาคของของแข็งนั้น หรือว่าโมเลกุลของของแข็งนั้น จะคงรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ และปริมาตรคงเดิมนั่นเองค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่นน้ำแข็ง ก้อนน้ำแข็งนะคะนักเรียนเมื่อเราใส่ไว้ในภาชนะที่มีรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมก้อนน้ำแข็งที่ได้ก็จะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมและปริมาตรเท่าเดิมถึงแม้ว่าเราจะนำก้อนน้ำแข็งนั้นไปใส่ไว้ในภาชนะรูปวงกลมหรือทรงกลมรูปร่างน้ำแข็งนั้นก็ยังคงสภาพเดิมปริมาตรก็ยังคงเดิมด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นเรื่องของสมบัติของของเหลว ซึ่งอนุภาคของของเหลวจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยทำให้อนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้มีขนาดและรูปร่างไม่แน่นอนเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุแต่ว่าปริมาตรไม่ขึ้นอยู่กับภาชนะซึ่งหมายความว่าปริมาตรของของเหลวก็จะคงที่นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูแบบจำลองอนุภาคของของเหลวกันนะคะหรือเราจะเรียกว่าโมเลกุลของของเหลวก็ได้นะคะนักเรียนอนุภาคของของเหลวจะอยู่ใกล้กันและมีแรงยึดเหนี่ยวกันอย่างหลวมๆอนุภาคสามารถเคลื่อนที่ได้ขยับไปมาได้แต่ว่าจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะคะโดยจะเคลื่อนผ่านรอบๆอนุภาคที่อยู่ใกล้เคียงทำให้มีรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุสามารถไหลได้แต่ว่ามีปริมาตรคงที่นะคะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะนักเรียนจะเป็นในเรื่องของสมบัติของแก๊ส อนุภาคจะอยู่ห่างกันแรงยึดเหนี่ยวมีค่าน้อยทำให้เคลื่อนที่ได้ดีมากมีปริมาตรและรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ เรามาดูแบบจำลองทางด้านขวามือกันนะคะนักเรียน แบบจำลองอนุภาคของแก๊ส ซึ่งอนุภาคของแก๊สจะอยู่ห่างกันมากฟุ้งกระจายไปทั่วเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทุกทิศทางและไม่เป็นระเบียบยึดเหนี่ยวกันน้อยมากและเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะไม่สามารถรักษารูปร่างและปริมาตรให้คงที่ได้ยกตัวอย่างเช่นอากาศที่บรรจุในลูกฟุตบอลหรืออากาศที่บรรจุในยางรถยนต์นั่นเองค่ะนักเรียน คำถาม สมบัติของสสารแบบไหนมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุระหว่าง น้ำแข็งกับน้ำอัดลม นักเรียนลองคิดดูดีๆนะคะ เฉลยแล้วนะนักเรียนคำตอบที่ถูกต้องก็คือ น้ำอัดลมนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่าสมบัติของของเหลวมีรูปร่างและเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุปริมาตรคงที่นั่นก็คือน้ำอัดลมนั่นเองใครตอบได้เก่งมากปรบมือ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ครูน้ำนะคะฝากงานนะคะ ฝากใบงานไปกับนักเรียนนะคะ ซึ่งในใบงานของครูน้ำนะคะ ก็จะมีเอ่อทั้งหมดนะคะเอ่อสี่ตอนนะคะ ก็คือในตอนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการจำแนกสสาร ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปแล้วนักเรียนสามารถย้อนคลิปดูครั้งที่แล้วได้นะคะ ในเรื่องของสสารนั่นเองก็คือง่ายๆนะคะ ของแข็งของเหลวและแก๊สนะคะ นักเรียนจัดจำแนกให้ถูกต้องนะคะ ส่วนในตอนที่สองนะคะ ครูน้ำก็จะให้นักเรียนเนี่ยบ่งบอกนะคะบอกสถานะรูปร่างและปริมาตรของสสารนะคะ ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้นะคะ ว่าสถานะของแข็งเนี่ยมีอนุภาคนะคะของสสารเป็นอย่างไรนะคะ เรียงตัวชิดกันแน่นหรือกระจายฟุ้งกระจายไปทั่วนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะตอบคำถามในตอนที่สองแล้วก็ระบุนะระบุให้ชัดเจนนะคะ ส่วนในตอนที่สามนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพนะคะ การจัดเรียงอนุภาคของสสารให้ถูกต้องนะคะ ครูน้ำก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมให้นะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยนะวาดอนุภาคของสสารนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการตอบคำถามนะคะ ก็คือให้นักเรียนอ่านโจทย์และตอบคำถามนะคะ โอเคค่ะ ใครไม่เข้าใจนะคะก็ถามนะคะ ถามได้ทางช่อง YouTube โรงเรียนก็ได้ ในเพจโรงเรียนก็ได้ หรือโทรหาครูน้ำได้ตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียน บ๊ายบาย